โปรดทราบนะครับท่านที่ชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปเลยข้ามผ่านไปมาในชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับอีกสักครู่นะครับรถด่วนพิเศษนั่งปรับอากาศขบวนที่สองสอง รับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีกรุงเทพจะเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับอย่าชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ โปรดทราบที่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งนะครับเป็นขบวนรถด่วนพิเศษนั่งปรับอากาศขบวนที่สองสองเที่ยวกำหนดเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีรับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วเดินทางกับรถเที่ยวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านเพื่อจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ โปรดทราบนะครับขณะนี้หนูเพียงเล็กน้อยนะครับที่ทางแจ้งสัญญาณปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษนั่งปรับอากาศขบวนที่สองสอง ถึงจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะออกจากสถานีศรีสะเกษแล้วครับออกนี้ศรีสะเกษแล้วนะครับจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีอุทุมพรพิสัย ศรีขอรภูมิและสถานีสุรินทร์เป็นสถานีถัดไปตามลำดับครับตอนนี้ไฟสีเขตในนามของการรถไฟประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟในการเดินทางขอให้ท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางสวัสดิภาพและความโชคดีสถานีรถไฟศรีสะเกษขอขอบคุณครับ